สูตรรอดโควิดได้2 ปีก็คือ แกงโฮะ ใส่ลงไปใน หม้อแกงแล้วก็เอาเครื่องแกงต้มยำมาลุย เครื่องแกงต้มยำก็อะไรอ่ะเผ็ดร้อนเปรี้ยวหวาน มะขามมะนาว ก็จะอยู่ในนี้หมด แล้วก็มาต้มรวม เส้นไทยเส้นจีน นะผมกินมังสวิรัติก็มี พวก เนื้อเทียมบ้างนะ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเอาสบายๆนะครับ นี่เป็นวิถีชีวิตที่มีเครื่องแกง เอาไปเชิงร้อน แล้วก็มีความสุข กินแบบง่ายๆรสชาติจัดนิดหน่อย แต่ก็กินเผ็ดมากไม่ได้เอาแค่พอตัวเปรี้ยวหวานมันเค็ม เอาระดับ 50-60% ก็อยู่ได้แล้วสบายครับ